อ่าสวัสดีครับ เพื่อนๆช่างภาพทุกคนนะครับผมวันนี้พี่ชาติมีกล้องที่จะเอามาบอกความประทับใจนะครับ เป็นกล้องประจำกองถ่ายนะครับ นั่นก็คือเจ้า Nikon ดี แปดหนึ่งศูนย์ นะครับแน่ เพื่อนๆแซวครับพี่ชาติมาอีกแล้วแปดหนึ่งศูนย์ ก็คือว่านะครับกล้อง Nikon ดี แปดหนึ่งศูนย์ นี่เป็นกล้องที่ผมใช้มานานมากนะครับ ใช้มาตั้งแต่ถ่ายพรีเวดดิ้งแรกๆเลยนะ แล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะครับ เพราะว่าไม่มีเงิน <laughs> ไม่มีตังค์ไปทางไหนนะครับผมจริงๆก็อยากได้ แปดห้าศูนย์ อยู่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวมาบอกความประทับใจมาบอกอจุดดีจุดด้อยของมันแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยปี สองพันยี่สิบสาม อ่ะ DSLR มันยังเเรียกว่าไงนะมันยังโอเคอยู่หรือเปล่าไป mirrorless ไหมนะครับผม ก็คือว่า ข้อข้อแรกนะครับที่พี่ชาติ ชอบนะครับ อันนี้ ชอบไฟล์นะครับ บอกเลยว่าตัว Nikon ดี แปดหนึ่งศูนย์ นี่ไฟล์มัน สามสิบหก ล้านอะถ่าย Pre-wedding Landscape หรือถ่าย Portrait อะมันแน่นอะสีแน่น เนื้อไฟล์แน่นนะครับ เพราะว่ามันได้ สามสิบหก ล้านพิกเซลเนาะแล้วก็เป็น Full Frame ด้วยนะครับผม ข้อที่สองนะครับที่ชอบก็คือหนึ่งแหละ มันเป็น DSLR ที่แบตอึดมากนะครับ เวลาออกกองถ่ายไปสถานที่ต่างๆนะครับโอ้โหคือแบบว่าไว้ใจเลยนะครับว่าแบตมันอึดมากนะครับ ถ่ายได้เป็นพันใบเลยนะ บางครั้งกดไปนู่นเลยนะครับ เกือบ สองพัน ใบก็มีนะ แบตของ ดี เอส เอ่อแบตของ DSLR เนี่ยแน่นจริงๆ ต้องเป็นแบตแท้นะ แต่ว่าแบตเทียบก็โอเคอยู่แหละ แบตเทียบก็ยังได้นานอยู่นะ อ่า ทีนี้ อ่า สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือว่ากล้องที่มันเป็นแมกนีเซียมอลลอย ทั้งตัวเลย weather seal แมกนีเซียมอลลอย โอ้โห บอกได้ว่าเหมาะกับพวกสายลุยมากๆนะครับ เอาไปออกกองพรีเวดดิ้ง ฝนนี่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลย แต่ว่าก็ต้องเลนส์ก็ต้องกันกันน้ำด้วยนะ ไม่ใช่ว่า body มี weather seal แต่ว่าเลนส์ไม่มี ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อ่า แล้วก็ ข้อต่อไปที่ชอบนะครับ ก็คือว่าการ control นะครับ การ control ของกล้อง การ operate กล้องนี่เป็นอะไรที่ชอบมากนะครับ มันมันปรับง่ายคุมง่าย ปรับค่า F ปรับ speed ปรับอะไร ปรับ ไอ เอส โอ มันมันทำง่าย มันเข้าถึงง่าย มันเข้าถึงได้เร็วนะครับ เออกล้องตัวอื่นก็ทำได้ก็ก็ทำได้ แต่นี่พี่ชาติกำลังจะบอกว่าอ่าสิ่งที่พี่ชาติใช้มาแล้วมันมัน work มัน work นะครับ ก็เลยยังไปไหนไม่ได้ ก็อยู่ตายอยู่กับแปดหนึ่งศูนย์นี่แหละครับ <laughs> แล้วก็กล้องที่ที่ถ่ายอยู่ก็เป็นแปดหนึ่งศูนย์นะ พี่ชาติมีสองตัวนะครับผม ก็เพิ่งไปเอามาเมื่อวันนี้แหละนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าอยากอ่าไม่อยากเปลี่ยนเลนส์บ่อยนะครับ ก็ให้มันเป็นแบบว่าฝั่งฝั่งนึงเป็นเลนส์วายแล้วก็ฝั่งนึงก็เป็นเลนส์ fix อย่างเงี้ยครับ ยกขึ้นมาสลับกัน หรือไม่ใช่ไม่ใช่แบกกันพร้อมกันนะ หมายถึงว่าเราเราเอาออกกองถ่ายมันวางคู่กันอย่างเงี้ยหยิบใช้อย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่มามัวมานั่งเปลี่ยนเลนส์อยู่ เพราะว่า การมีกล้องตัวเดียวแต่ว่ามีเลนส์หลายตัวมันมันเปลี่ยนเลนส์ได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ตอนที่เราถ่ายพรีเวดดิ้งบางครั้งนะครับ สภาพอากาศหรือฝุ่นหรือลมอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันเราเปลี่ยนก็บางครั้งมันมันไม่สะดวก แล้วก็มีโอกาสฝุ่นเข้าเยอะมากนะครับ ถ้าถ้าเราไปเปลี่ยนในที่ที่เป็นแบบ outdoor นะครับแล้วก็มีโอกาส เวลางานมันเร่งๆ ก็มีโอกาสทำเลนส์ร่วงเลนส์ตกอะไรมีหมดทุกอย่างเลยนะครับผม ก็เลยอ่ะถึงพี่ชาติไปเอาอีกตัวหนึ่งดีกว่า เพื่อให้ถือสอง body นะครับ ไม่ได้ถือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอามาเพื่อความเท่นะบอกตรงนะเอามาเพื่อความรวดเร็วสะดวกในการใช้งานในกองถ่ายนะครับ สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าตัวเนี้ยมันถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างดีเลยนะพี่ชาติเอาไปถ่ายรายการอยู่หลายครั้งละใช้ตัว แปดจุดศูนย์ นี่แหละถ่ายเป็นกล้องหลักนะครับ ซึ่งมันให้ภาพที่สวยแล้วก็ไฟล์มันแน่น ไฟล์มันโอเคเลย อืมไฟล์มันแบบว่าต่างกับตัวคูณมากเลยนะ ถ้าเป็นมันก็ยังให้คุณภาพไฟล์ไม่ดีเท่าตัวนี้นะพี่ชาติลองแล้วนะครับผม แต่ก็ไม่กล่าวแล้วกันว่าเป็นตัวคูณตัวไหนนะครับ ซึ่งพี่ชาติก็มีตัวคูณนะครับเนี่ยตัว แปดสิบ ดี ก็อยู่ข้างๆเนี่ยครับผมตอนนี้ก็ออกงานมาตั้งกี่รอบแล้วทำผลงานมาหลายชิ้นแล้วนะครับผมก็จากตัว แปดสิบ ดี นี่เนี่ยทั้ง เอ็ม วี งานแต่ง เอ็ม วี งานบวชหรือไม่กระทั่งการทำคอนเทนต์ต่างๆ ออกทัวร์อะไรพวกนี้ครับใช้ แปดสิบ ดี หมดเลยนะครับผม แต่ว่าเวลาเอามาตัดต่อแล้วอ่ะถ้าเทียบกับไฟล์ของ แปดหนึ่งศูนย์อ่ะสู้ แปดหนึ่งศูนย์ ไม่ได้นะ บอกก่อนนะครับ ไม่ได้ขิง แปดสิบ ดี นะ แต่มันเป็นเรื่องจริง วิดีโอที่ได้จากเซนเซอร์ Full Frame อ่ะให้คุณภาพที่ดีกว่าเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี เยอะมากนะครับผม อันนี้เรื่องจริงเลย ลองไปเทียบดูนะพี่ชาติเทียบแล้วเนี่ยสองตัวเนี้ยตัว แปดสิบ ดี เนื้อไฟล์ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะในด้านของวิดีโอไม่ว่าแค่ในวิดีโอทั้งภาพนิ่งและวิดีโอยังไงก็ต้องยอมรับเนาะว่าเซนเซอร์ เอ พี เอส ซี ยังไงก็สู้เซนเซอร์ Full Frame ไม่ได้นะครับผม อันนี้ให้ใครไปเถียงตายหาก็ตายเลยนะครับ บอกบอกเลยว่ามันมันสู้กันไม่ได้จริงๆนะครับ อืม แล้วก็สิ่งที่ชอบอีกก็คือในส่วนของ Dynamic Range นะครับของตัว แปดหนึ่งศูนย์ เวลาเราถ่ายในที่มีแสงที่เปรียบต่างค่อนข้างมากนะครับ เช่นฟ้าสว่างดินมืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเรายก Shadow ขึ้นในส่วนมืดนะครับ ตัวนี้ทำได้ดีนะ นี่แหละครับคือ Dynamic Range นะครับ ยกส่วนมืดขึ้น มันทำมันมันทำให้ไฟล์มันยังดีอยู่ และเห็นรายละเอียดเยอะมากนะครับผมบางครั้งถ่ายมืดๆมาดึงขึ้น เอ้า รายละเอียดมาเต็มเลย ได้เฉยเลยนะครับ มันก็เลยช่วยให้เรามีโอกาสได้ภาพสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเราออกกองถ่ายหรือไปถ่ายอะไรที่มันบางครั้งมันมันมีเวลาน้อย มีเวลาให้เราคิดน้อยนะครับผม เราก็ใช้ Dynamic Range ความเราก็ใช้ความสามารถของ Dynamic Range ช่วยได้นะครับผมแต่จริงๆ ถ้าจะให้ดีก็ต้องถ่ายมาให้มันพอดีตั้งแต่แรกนะ เอ่อเวลาเราถ่ายมานะครับ เราต้องเราต้องมีเทคนิคในการถ่ายให้มันมาดีตั้งแต่แรกอะดีที่สุดแล้วนะครับผม ถ้าจะให้ดีที่สุดแบบ perfect เลยนะครับผม ก็จะต้องมีพวก ซี พี แอล เอ็น ดี filter ครึ่งซีก ที่เขาเรียกว่า gradient filter พวกนั้นนะครับผม เช่นท้องฟ้ามันสว่างสว่างเกินไปนะเราก็ใช้ gradient ครึ่งซีกบังด้านบนนะ อันนี้นึกภาพออกเนาะ ใช้ gradient ครึ่งซีกบังด้านบน เพื่อที่จะ drop แสงของท้องฟ้าลง ทีนี้แสงของท้องฟ้ากับแสงของพื้นดินก็จะเสมอเสมอกันละ อ่า ทีนี้เราก็มาเล่น speed ได้เล่นค่า F ได้ แล้วก็ใช้แฟลชตบเปิดแบบขึ้นมาเป็นการถ่ายพรีเวดดิ้งแนวอลังอลังอะไรแบบนี้ครับผม อ่า ทีนี้ข้อที่ไม่ชอบนะครับผม จริงๆจะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้นะ ต้องมีบ้างนะ กล้องทุกตัวก็ต้องมีข้อดีข้อเสียเนาะ ข้อเสียนะ หนึ่งอ่ะ ตัวเนี้ยมันมันก็หนึ่งแหละ มันก็หนัก แต่มันก็แลกมาด้วยความความอึดนะเนาะ มันหนัก หนักอยู่ถือไปสักสักไม่ใช่แค่นี้นะ ถือไปประมาณ สองชั่วโมงเนี่ย ออกกองนี่ก็เริ่มนิ้วนิ้วเริ่มไปแล้วนะ <laughs> นิ้วนิ้วเริ่มชาแล้วนะครับ ไหล่นี่เริ่มไปแล้วต้องคอยวาง ต้องคอยพัก แล้วก็ยกมาถ่ายพักแล้วก็ยกมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็รับได้หนักก็โอเค แล้วก็ข้อเสีย ต่อมานะครับก็คือว่าตัวเนี้ยมันอ่าเขาเรียกว่าไงนะ ระบบโฟกัสของมันก็ไม่ค่อยแม่นยำเหมือนกล้องสมัยใหม่นะ อันนี้พี่ชาติคิดว่าไม่ใช่คิดว่าหรอก ก็เจอมากับตัวเองนี่แหละ ก็คือว่ามันโฟกัสถ่ายประมาณสิบใบก็หวังผลอยู่ที่ประมาณห้าใบห้าใบไป <laughs> ก็คือครึ่งต่อครึ่งเลย อันนี้อาจจะเป็นที่พี่ชาติเองไม่แน่ใจ เออแต่ว่าพี่ชาติก็เจอแบบนี้มาตลอดนะ ถามว่าเลนส์เป็น black front ไหม ไม่รู้อะแต่บางถ่ายก็เข้าหมดก็เลยคิดเออมันก็มันก็มีโอกาสที่จะแบบว่าเป็น black front บ้างเป็นอะไรบ้างอย่างนี้นะ หรือมือไม่นิ่งหรืออันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าระบบโฟกัสของมัน เออ แต่ขึ้นขาตั้งกล้องก็เป็นนะตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะเป็นที่เราขยับเข้าขยับออกแล้วมันมันโฟกัสไม่เข้าหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ ขึ้นขาตั้งกล้องก็เป็นนะ ขึ้นขาตั้งกล้องโฟกัสที่ใบหน้าบางทีจมูกชัดกว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าแต่ว่าหลังๆมานะครับ มาลองใช้ Live View โฟกัสดู เฮ้ย Live View โฟกัสโอเคอะเปิด Live View ปุ๊บ มัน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 ก็จะวิ่งตามหน้าอยู่นะ ตัวเนี้ย เปิดเป็นเปิดเป็นอ่าการโฟกัสใบหน้า มันก็จะวิ่ง มันก็จะวิ่งหาใบหน้าอยู่นะ พอเจอใบหน้าปุ๊บมันก็จะ track เลยปุ๊บแล้วก็กดอ่าชัตเตอร์ครึ่งปุ๊บ มันก็จะล็อกแล้วกดไปถ่ายปุ๊บ เข้าเลย แล้วเข้าตลอดด้วยอ่าแต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะ ไอ้ใบหน้าเนี่ยมัน มันจะตีกรอบให้ ถ้าสมมติมีคนยืนอยู่หลายคนนะมันจะตีกรอบให้ทุกคนเลย ทีเนี้ยเราจะเลือกเอาว่าเอาใคร ใช่ไหมแต่ระหว่างที่เราเลือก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 อยู่ เราจะเอาคนนี้เลือกเลือกปุ๊บกำลังจะกดมันมันก็เด้งมาหาคนอื่นอีก <laughs> มัน มันก็เด้งไปหาหน้าอื่นอีกอะเอออะไรแบบเนี้ย เออ แต่ว่าโดยรวมก็ชอบชอบ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปจะต้องใช้รีวิวให้มากกว่านี้ละเพราะว่ามัน มัน โฟกัสเข้าดีกว่าการใช้ viewfinder เยอะมากนะครับ ตรงนี้ ก็ต่อไปนะครับเป็นเป็นสิ่งที่พี่ชายอยากจะบอกว่ากล้องนะครับมันมันเคยดียังไงมันก็ดีอย่างนั้นนะครับ ให้ดูหน้างานตัวเองนะครับว่าเราต้องการแบบไหน ถ้าเราต้องการกล้องที่มีเทคโนโลยีสูงสูง เหมาะกับหน้างานเราต้องดีแบบนั้นต้องดีแบบนี้ต้องทำแบบนี้ได้ ต้องทำแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยโอเคก็เราก็ต้องมีเงินไปซื้อมานะครับ ก็คือมันก็ แพงอ่ะมันตัวก็เป็นแสนเลยอ่ะ เลนส์กับกล้องรวมกันบางทีสองแสนก็ยังมีเลยนะครับ เห็นเปิดตัวออกมานี่โอ้โหน้ำตาเล็ดเลยครับผม พวกเลนส์ L หนึ่งจุดสอง L หรือเลนส์ G Master พวกเนี้ยนาโนตัวท็อปๆโอ้โห บอกเลยว่าแพงมากนะครับผม แต่มันก็ให้คุณภาพที่ดีมากอ่ะ มันให้อ่าเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะ ไฟล์มันทับอ่ะ ไฟล์มันดีมากอ่ะ พวกนั้นมันให้ภาพที่สวยมาก แต่ว่าพูดถึงการถ่ายรูปทุกวันนี้นะครับผม ถ้าเอาความสะดวกอ่ะ กล้องรุ่นใหม่สะดวกกว่าแน่นอน สะดวกกว่ากล้องรุ่นเก่ามาก แต่กล้องรุ่นเก่านี่มันมันก็ให้ image quality ที่ดี แต่ว่ามันจะมันจะให้มันจะมีโอกาสได้ภาพน้อยกว่า อย่างเช่นเอา DSLR ไปสู้กับ mirrorless อย่างเงี้ยครับ ในการถ่าย street ทั่วไปในการถ่ายอะไรที่มันเร็วๆ บางครั้ง DSLR มันก็ทำไม่ได้นะ มันก็ทำได้แหละแต่มันก็ไม่ได้ดีเท่า mirrorless mirrorless ทุกวันนี้เทคโนโลยีไปไกลมากนะครับผมต้องยอมรับเลยนะ อ่าพี่ชาติถึงเลือกที่จะใช้มันอยู่ในกองถ่ายเสมอนะครับ เพราะว่ามันให้ image quality file ที่ดีอ่าดีมาก ดีมากเนี่ย เกินเกินใช้งานเลยด้วยซ้ำนะครับ บางครั้งบางครั้งก็ยังคิดว่าเออคงไม่ต้องเปลี่ยนหรอกก็อยู่อย่างนี้แหละ อยู่กับคุณปู่อย่างนี้นะครับ คนก็แก่ก็ก็แก่ <laughs> เออโอเคครับผมก็เดี๋ยวมีอะไรรีวิวต่อรอบหน้า อืม อย่าเรียกว่ารีวิวดีกว่า เรียกว่าเพื่อนมาเล่าให้ฟังดีกว่านะ เพราะว่าพี่ชาติไม่อยากใช้คำว่ารีวิวหรอก ใช้คำว่าเอ้ยเราไปใช้กล้องรุ่นนี้มาหรือใช้อ่าเลนส์ตัวนี้มา เป็นยังไงบ้างมาเล่าให้ฟังดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า มาเล่าให้ฟังแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันดีกว่า ส่วนพี่ชาติก็ได้แปดหนึ่งศูนย์มาสองตัวละ ตัวที่ถ่ายอยู่ก็เป็นแปดหนึ่งศูนย์นะครับ ก็เอาไปใช้สอง body เลยนะ ที่ไปซื้อมาอีกไม่ได้เอาไป เทนะ บอกเลย เอาไปเพื่อที่จะให้มันมีความ ง่ายในการใช้งาน จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์บ่อยนะครับ เอา wide ติดอันนึง เอา fix ติดอันนึงอย่างเงี้ยอ่าอยากใช้ wide ก็เอา wide มา อยากใช้เลนส์ fix ก็เอาเลนส์ fix มานะครับผม ก็ อ่ะไม่มีอะไรมากแล้ว ก็เดี๋ยว ไว้มีอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกก็เดี๋ยวรอคลิปต่อไป โอเคจ้ะหวัดดีจ้ะ บ๊ายบาย